มาขอเล่ากันถึงการป่วย <c oughs> การป่วยในวาระที่สามคราวนี้พ่อได้บอกแล้วว่าจิตใจของพ่อยังเลวอยู่ <c oughs> สมัยนั้นที่ย่พูดกันไปทีก็เป็นสมัยที่ยังปรารถนาพระโพธิญาณการปรารถนาพระโพธิญาณน,นี้ก็รู้สึกว่าจิตใจไม่ค่อยจะชอบเรื่องวิปัสสนาญาณน,นัก เราว่าคิดว่าการปรารถนาพระพุทธญานย่อมไม่มีผลในการไปน,นิพพานแต่เรว่าหลวงพ่อปานก็เป็นพระเป็นครูที่มีความฉลาดมากได้แนะนำไม่ว่าเจ้าไม่ชอบสมาวิปัศนาญาณก็ไม่เป็นไรแต่ก็สอนสมถะภาวนาให้จนจบ แต่ว่าวิธีสอนของท่านมีอยู่จุดหนึ่งซึ่งเป็นวิปัสสนาญาณน้าพ่อเองพ่อไม่เข้าใจคิดว่าเป็นสมถะนั่นก็บอกว่าก่อนที่จะภาวนาก่อนที่จะภาวนาได้จับนิมิตอันดับแรกให้คิดว่าร่างกายนี้เป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงร่างกายนี้เป็นทุกขงังมันเป็นทุกข์ ร่างกายเป็นอนัตตามันต้องสลายตัวไปในที่สุดและก็ท่านที่บายด้านวิปัสนาญาณจนละเอียดนี่ก็ท่านก็บอกว่าถ้าทุกครั้งที่ทํากรรมฐานถ้าเธอคิดเธอพิจารณาได้อย่างนี้จนั้าหมดเวลาโดยไม่ภาวนาเลยเลยก็ยังดี อย่างนี้แหละจะเป็นอารมณ์ทำให้สมถะมีอารมณ์แจ่มใสแล้วก็สดชื่น <c oughs> <c oughs> นี่เป็นนั้นว่าหลวงพอ่อจนให้วิปัสสนาญาณแต่ว่าท่านก็ไม่ได้บอกที่ไม่บอกก็เพราะว่าท่านทราบว่าพ่องโง่เพราะว่าวิปาาัสสนาญาณกับสมถะภาวนากับศีลสามอย่าง ที่เรียกว่าศีลสมาธิปัญญานี่ต้องไปของควบคู่กันไปถ้าไม่มีศีลสมาธิมันก็ไม่เกิดเมื่อสมาธิไม่มีวิปัสสนาญาณมันก็ไม่เกิดเป็นรีบรายการหนึ่งให้ทรงพรหมิหารสีเป็นปกติให้เห็นว่าร่างกายไม่มีความหมายสำหรับเรา ร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่พวงเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเปรนะนั้นว่าท่านสอนในการตัดสัญญาตัวสุดท้ายแล้วก็เป็นตัวที่มีความสําคัญแต่พ่อเองในขณะนั้นพ่อไม่รู้คิดว่าเป็นสมถาภาวนา <c oughs> แต่ก็ทําอย่างนี้จนทั้งทรงอารมณ์ได้เป็นปกติ แต่มีกิจอันหนึ่งนั่นก็คือนิพพานไม่มีความประสงค์พ้อสามารถศึกษาจากรลวงพ่อปานและก็ท่านส่งไปหาอาจารย์อื่นๆอีกสิบองค์ในด้านสมถะภาวนารู้สึกว่าคล่องตัวดีพอสมควรกรรมาฐานสี่สิไม่มีอะไรเพื่องขัดข้อง แล้วก็มาหาปฏิปัานาสูตรก็ไม่มีอะไรเป็นเครื่องขัดข้องคำว่าไม่ขัดข้องไม่ใช่หมายถึงว่าอ่านหนังสือจบทําได้แบบสบ,สบายๆมาตอนนี้มาดูที่กําลังใจอย่างสามการเข้าโรงพยาบาลวันแรกถึงเวลาสองทุ่ม ท้องมันทั้งอืดท้องมันทั้งเสียดมันนั่งขึ้นมาถึงหน้าอกยังกระทั่งนอนไม่ไหวยังบอกให้จ่าพยาบาลมาไขาเตียงให้นั่งถ้ <c oughs> าไขเตียงให้นั่งแล้วก็บอกถือว่าไม่เป็นไรถ้ามีอะไรท่านกกดกรีงเรียกเธอออกไปได้แล้วก็ล็อกประตูเสียด้วยเธอก็ปฏิบัติตามเพราะว่าใช้อารมณ์ข่มใจ ใช้กำลังขกอนาปานุสติกรรมฐานแล้วก็พิจรารณาดูขันห้าตามที่ทภกบานท่านบอกเห็นว่าขันห้านี่ไม่เป็นเรื่องจริงๆพอลืมเล่าไปนิดหนึ่งวันนับตั้งแต่พอเข้าโรงพยาบาลความรู้สึกอย่างหนึ่งไม่เกิดขึ้นว่าเวลานี้เราอยู่ที่นี่เราเป็นคนไม่มีอะไร เราสร้างโรงเรียนผ่านมาแล้วสี่สิบหลังเสร็จโดยที่เราไม่ง้อเงินของรัฐบาลสร้างวัดมาแล้วยี่สิบวัดเสร็จเราก็ไม่มีที่จะอยู่ที่อยู่ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราจะเพึ่งอยู่ไม่ใช่ที่ที่เราสร้างและรายการที่สองเวลานี้ร่างกายมันจะพังอะไรหนอที่มันเป็นของเราบ้าง ก็มีความรู้สึกว่าที่ตรงนี้ไม่ใช่มีสมบัติที่เราสร้างไว้เลยเป็นนว่าถ้าร่างกายของเราตายไปอย่างเดียวสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันก็ไม่เป็นเราเป็นของเราจรึงตัดสินใจว่าเวลานี้เราเป็นคนไม่มีอะไรแม้แต่ร่างกายนี้มันจะตายร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราจิตไม่ก็เป็นสุข อาการอยู่มันก็มีมีความเด็ดร้อนใจสบายร่างกายมันไม่ดีแต่ก็ใจสบาย <c oughs> แต่พออาการอืดเสียดมันเกิดขึ้นก็แช่นาปานุสติกกรรมฐานเข้าคมเมื่อแช่นาปานุสติก็ขาขาเขากรรมฐานเขา้าขมมพอจิตเริ่มเข้าไปสมาธิอาการทุกขเวทนามันคบเบาเบาวพวกก็รวบรวมกําลังใจ ถอยใจขึ้นไปบนชั้นบรรดุกับคลศสีลาอาจใน,นข้าวพระจุลามนีเจดีสถานนวัสการพระอยู่ที่นั่นจนท่านร่างกายมันสบายแล้วก็ลงลงมาเพราะก็ไม่เรียกจ่ามาไขเตียงลงเพราะก็ลุกไปไขเตียงนอนตามสบายๆนั้ตาสบาย <c oughs> เอถึงวันที่สองเวลาสองทุ่มและยี่สิบนาฬิกาอาการอย่างนั้นมันก็มาอีกเราก็ทำแบบเดิมเพราะวันที่สามก็คิดว่าเจ้าเวลาสองทุ่มนี้มันคงเล่นงานแน่พ่อจึงนี้เรียกจ่าให้มาขายเตียงให้นั่งเวลาทุ่มเสร็จเส็จแล้วกดล็อกประตูไว้ นั่นก็บอกก็ถือว่าถ้าหากว่าฉันกดกลิ่งค่อยมานะถ้าฉันไม่กดกลิ่งก็ไม่ต้องมาตอนนี้ก็เลยตั้งท่าจับอารมณ์สมาธิไว้ก่อนรวบรวมกำลังใจขึ้นไปไหว้พระที่พระจุลามุณีจีดีสถานพอชื่นใจเห็นเวลาจนใกล้สองท่มก็กลับมาจะรับสถานการณ์จากเจ้าการอืดเสียด แต่ปรากฏว่าวันนี้นาฬิกาบอกเวลาสองทุ่มผ่านไปแล้วมันก็ไม่มาแต่ผู้ที่มาแทนที่แปลการเอิดเสีสยดกับเป็นท้าวมหาพรมหมคือท่านท้าวสามโมดีพรหมท่านผู้นี้รู้จักกันเป็นปกติแต่กำมารายงานบอก,กว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งเรียกให้ไปเฝ้า ไดบอกท่านว่าขอให้ท่านเดินไปหน้าจะตามไปข้างหลังท่านออกหน้าท่า,านผ่านนรกผ่านนรกทุกขุมด้วยความรวดเร็วแต่ความจริงพอรู้จักมันหมดพอเข้าถึงแดนพยายมพยายมท่านวางภารกิจทุกท่านมาต้อนรับเวลานี้รู้สึกว่าร่างกายมันสดสวยเป็นพิเศษ เห็นเขามีเครื่องประดับเราก็มีเครื่องประดับด้วยเขาสวยเราก็สวยด้วยเป็นนั้นว่าผ่านสำนักขโมยยายมแล้วก็ผ่านนรกแดนเปรตแดนอสุรกายเข้าสู่มนหมู่ของสัตติรฉานผ่านสัมบเวสีผ่านภุมเทวดาผ่านลกติวดา ผ่านอากาศสถทวดาทุกชั้นผ่านพรหมทุกชั้นและอรูป,ปรพรหมผ่านหมดแล้วพอม,มาถึงพรมท่านที่ทสิบหกท่านสามมดีพรมก็บอกว่าทางที่ไปต่อไปนี้เป็นทางของท่านแต่ผู้เดียวผมไม่เกี่ยวกับทางนี้ผมมีหน้าที่มาส่งท่านแค่นี้ความจริงก็ไปที่อยู่ของท่าน <c oughs> แล้วก็ถามว่าทางนี้จะไปไหนแด้บอกไปที่พระต้องการจะพบคุณแต่คุณต้องไปแตู่้เดียวมองเห็นทางเป็นทางเส้นเล็กๆคิดว่าจะวางเท้าลงไปมันก็ไม่เท่าเท้าจะว่าเท่าเส้นได้ันก็ไม่ใช่มันประเป็นประมาณเท่าเส้นเชือกที่ขนาดโตแต่ว่ามันก็เล็กจากเท้า แต่ว่าวางลงไปประกฏทางก็ใหญ่พรึบกันมาทันทีเป็นทางที่กว้างใหญ่ขาวสะอาดเป็นแก้วเป็นประกายแพรวพราไปหมดแต่ว่าการที่ผ่านจากนรกมาถึงสามบด,ดีพรมรพวมชั้นที่1ิกกำลังกายมันดีทุกอย่างแต่ว่าพอก้าวเข้าไปถูสาทางนั้นรู้สึกกำลังกายหมด กำลังใจก็ใกล้จะหมดกำลังกายก็ใกล้จะหมดเดินโผเผะคล้ายๆกับคนที่เป็นโรคหรือโรคเรื้อรัง <c oughs> หมดกำลังที่จะเดินก็พยายามทรงตัวเดินเข้าไปพอสุดทางก็เข้าบริเวณใหญ่ <c oughs> เป็นพื้นที่ใหญ่มีบริเวณกว้างมากมีซุ้มหน้าประตู มีกำแพงร้อมรอบหน้าประตูปรากฏว่ามีพรมสี่ท่านแต่ว่าสวยกว่าพรมธรรมดายืนอยู่เข้าไปกับท่านสีท่านกา็ไหวเดินผ่านเข้าไปภายใน,หนเห็นพื้นที่เหมือนกับแก้วประสมทองกำแพงประตูวิม,มานมีวิม,มานอยู่สามหลังมีหอระฆังที่ประดับด้วยแก้วระทอง อยู่ภายนอกเดินไปรับรอบเพนสาโปกรณีมีที่แท่งแกว้วมีต้นไม้แกว้วมีสวนไม้สวยๆแต่ทุกอย่างที่นี่เป็นแก้วผสมทองไปหมด <c oughs> มันสวยสดก็งามในใจก็คิดว่านี่มันวัดอะไรเนาะเพราะว่ามันมีความเหลืองอยู่ด้วยนอกจากใสเป็นรายกายแก้วแล้วก็มีเหลืองผสม คิดว่านี่มันที่ไหนอะไรเนาะนี่พรมชั้นที่สิบหกแล้วก็มาแล้ว <c oughs> แต่แต่ว่าที่นี่มันไม่ใช่พรมมันเป็นแดดอะไรเดินไปเดินมาก็มีแต่ความเงียบสงัดหาคนสักคนก็ไม่มีเดินไปก็ปรากฏว่าหมดกำลังเลยนอนอยู่ที่หอระฆัง จิตใจก็นึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าเราขึ้นมาทุกครั้งเราต้องพบพระพุทธเจ้าแต่มาที่ตรงนี้เราไม่พบพระพุทธเจ้ามันก็เห็นจะเป็นการหมดความหมายนอนลงไปไปเดี๋ยวเดียวหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก <c oughs> องเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแป้งพร้อมด้วยรัศมีหรประการ เดินมาแต่ไกล <c oughs> และองค์สมเด็จไปจอมไตรไม่ได้เข้าทางประตูเข้ามาทางกําแพงพอถึงกําแพงก็รู้สึกว่า <c oughs> กําแพงมันขาดออกจากกันยืดออกพอท่านผ่ายกันมาแล้วกําแพงมันก็ติด <c oughs> ก็จึงนึกในใจว่าไอ้ที่ตรงนี้นี่มันแปลก มันไม่เหมือนกบทีอื่นกําแพงก็ผ่านกันไม่ได้แต่ที่นี่กําแพงมันหดมันขาดตัวกันได้แล้วก็ต่อกันได้เมื่อท่านก็มาใกล้จึงได้ลงจากเชิงหอระคังท่านก็สเสด็จประทับบนพื้นหอระคังแต่รู้สึกว่าไม่มีแท่นสูง มีแท่นต่าๆเป็นดอกบัวรองรับทั้งหมดเป็นดอกบัวแก้วสวยสดงดงามมากแล้วท่านก็มีพระบัญชาถามว่าเธออยากจะมานิพนานไหมก็ได้กราบท่านว่าข้าพระเจ้าไม่เคยคิดว่าจะมานิพพานพระเจ้าค่าแล้วท่านก็ถามว่าที่นี่เขาเรียกอะไร กระททนตอบท่านบอกว่าข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่แต่กต็ตอบว่าที่นี่เขาเรียกกันว่าน,นิพานท่านถามก่อนว่าเธอผ่านอารูปเธอผ่านผมท่านที่ชั้นที่สิบหกมาแล้วใช่ไหมก็กราบทนนั้นบอกว่าผ่านมาแล้วพระเจ้า่ะแต่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรก็ตอบว่าไม่รู้ ท่านอะไรทงตัดว่า,าที่นี่เขาเรียกกันว่านิพพานเธออยากจะมานิพพานไหมก็กราบทูลว่าไม่เคยคิดจะมาพระเจ้าค่ะท่านถามว่าเป็นเพราะอะไรก็กราบทูลว่าเป็นเพราะว่าข้าพระเจ้าอ่อนในวิปัสสนาญาณและคิดว่าชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสที่จะถึงนิพพาน สมเด็จพระวิตามายก็ทรงตัดว่าเวลานี้เธออยู่ที่นิพพานและก็ที่นี่เป็นที่ของเธอเองอยังทูลถามว่าเขากรากว่านิพพานศูนย์ใช่ไหมองสมเด็จพระจอมไตรก็ทรงแย้มประโอดว่าเธอทําไมจะได้เชื่อคนตาบอดไร้ปัญญาอย่างนั้น ตถาคตกล่าวไว้วา่นานิพพานนางประมังศูญย์อย่างนิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคือว่างจากราคะว่างจากโลภะว่างจากโทสะว่างจากโมหะและก็นิพพานนางประมังสุขขังถ้านิพพานมีสภาพศูนย์มันจะมีอะไรเป็นสุขเวลานี้เธอถึงนิพพาน สภาวะของเธอศูนย์หรือเปล่าก็กราบทูลว่าเวลานี้สภาวะอันเป็นทิพไม่ศูนย์พระเจ้าค่ะแต่ว่าร่างกายข้างในไม่ได้มาด้วยท่านบอกใช่แล้วร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายที่มันจะมีได้มันเป็นเปลือกของความชั่วความชั่วที่สร้างร่างกายคือกิเลสตัณหาอุปาทานและอกุศลกรรม ในเมื่อเราออกจากร่างกายมาแล้วสิ่งต่านั้นแล้วหลายทั้งหลายแล้วนั้นมันก็ขาดกันไปที่แต่ทาคตสอนไว้ในมหาสฏิปฐานสูตรว่าจมอย่าสนใจร่างกายของเราเองอย่าสนใจร่างกายคนอื่นอย่าสนใจในวัตถุธาตุใดๆเพราะว่าการสนใจมันเป็นกิเลสเป็นดันหาเป็นโอปาทาน และเราก็จะทําทความชั่วคืออกุศลกรรมเวลานี้คือผ่านพ้นมาแล้วหอือร่างกายที่บริสุทธิธ์คิดว่าจะมานิพพานไหมก็ตอบท่านบอกไม่มาไม่มาแน่เพราะวัฒนายานอ่อนท่านยังได้ส่งในมิรไม้ขึ้นมาสิบท่อนเป็นไม้ท่อนสั้นๆประมาณแค่ศอกเป็นไม้ไผ่บางๆ ท่านกรทรงตัดเรียกพระขึ้นมาเก้าองค์พระทั้งเก้าองค์รู้สึกว่ารู้จักทั้งหมดเป็นครูบาอาจารย์เก่าแต่รู้สึกว่าหลวงพ่อปานดูไม่ว่าจะเป็นองค์ที่สามท่านมาถึงน,นมสัสก,การพระเจ้าแล้วไม่มีใครพูดด้วยท่านยิ้มยิ้มห็นหน้าที่ก็ยิ้มทั้งหมดท่านก็หยิบไม้คนละองค์ละท่อนเดินแบกหายไปท่อนที่สิบ ไม่มีใครยกสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจาึงบอกเธอจงยกเื่อกล่าวทูลว่าข้าพระพุทธเจ้ายกไม่ไหวกําลังใจมันไม่มี <c oughs> ตั้งก็ทรงตัดว่านี่เป็นคําสั่งไม่ใช่คาขอร้องเธอต้องไปยกก็ตั้งใจคิดว่ามันก็จะยกไม่ไหวตั้งท่าตั้งทางคุกเขา่ายักแย่ยักยันจับไม้งัดขึ้นมาเต็มที่ แต่พอจับข้าตอนนี้รู้สึกไม้มันเบามากเหมือนกับเศษกระดาษที่ก็วางไว้ที่พื้นหยิบใส่บ่าได้กำลังมันมีทันทีก็เดินออกไปพอเดินไปไกลหน่อยวสองสามวาสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้กาก็ทรงตัดว่ากลับมานี่วางไม้เสียเธอมีกำลังแล้วใช่ไหมก็ตอบว่าใช่พระเจ้าค่ะ พระองค์ยังทรงตรัสว่าเธออาศัยที่ไม่พอใจในวิปัสนาญาณกำลังใจยังอ่อนวิปัสนาญาณยังอ่อนแต่ความจริงวิปัสนาญาณของเธอใช้ได้มันขึ้นอยู่ก,กับกำลังใจและความพอใจเธอจงกลับไปฝึกฝนวิปัสนาญาณให้เข้าถึงจุดจงอย่ายึดถืออะไรทั้งหมดถือว่าโลกไม่ใช่ของเรา สวรรค์และพรมไม่เป็นแดนที่อยู่ของเราเราต้องการอย่างเดียวคือนิพพานอารมณ์ใจที่เธอตัดสินใจว่าอะไรไม่มีในเราเวลานี้ร่างกายมันก็ยังจะพังทรัพย์สินส่วนอื่นไม่มีสำหรับเราเราไม่มีพี่เราไม่มีน้องเราไม่มีพ่อเราไม่มีแม่ตอนนี้ไม่ใช่รมณ์อกตัญญยู เพื่นได้มีความรู้สึกว่าถ้าเราจะตายมันก็ตายแต่ผู้เดียวไม่มีใครเขามาตายดย้วยตายแล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายเอาไปไม่ได้จิตใจไม่ยึดถือในสิ่งางหลายอันนั้นถูกต้องถูกต้อง <c oughs> เธอจงกลับไปฝึกฝนใจในด้านวิปัสนา,านญญาณทำบารมีสิบให้ครบทนแล้วก็ทรงอิทิมบาสีให้มีความเข้มแข็ง พยายามมองดูสังโย์โดยเฉพาะอย่างยิงย่งสก,กายยทิฐิ <c oughs> การเล่าย่านนี้อาจจะไม่ละเอียดเหมือนในหนังเสด็จพ่อปานเพราะใช้เวลาในน้อยแล้วองค์สมเด็จพระพิชิตแต่หมาก็ทรงประทานให้กลับเมื่อกลับแล้วก็มีความรู้สึกตัวหลังจากวันนั้นนั้นมาก็รู้สึกอาการอืดเสียดมันก็หมดไปไม่มีอะไรเหลือ อันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นการตายครั้งที่สามนับตั้งแตเวลานั้นเป็นต้นมาเพราะก็ต้องติดต่อเพระนิพพานเป็นปกติเพื่อสร้างกําลังใจแบบนั้นรักษากำลังใดแบบเดิมคิดว่าถึงแม้ว่าจะหายโรคมาแล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายมันจะพังทราบร่างกายคนอื่นไม่มีความหมายเห็นร่างกายของคนใดก็รู้สึกว่ามันเหมือนก็สุวมเดินได้มองไปทีเหมือนอากาศมัในใน,ในไม่ช้ามันก็สลายตัวไป <c oughs> แล้วก็มายึดถือในทรัพย์สินใดใดทั้งหมดฉะนั้นพ่อจึงเป็นคนที่ไม่มีสมบัติสมบัติที่เป็นโลกวัตโลกวัตถุไม่มี จะมีอย่างเดียวซื่งสมบัติที่เป็นธรรมวัตถุหรือว่าเป็นนามธรรมจิตใจรักพระนิพพานอย่างยิ่งเห็นว่าพระนิพพานมีความสดสวยงดงามที่พอเรามาถึงตอนนี้เป็นการถอยหลังย้อนลงไปว่ากำลังใจของเราถ้ายัางมีความอ่อนทุกขเวทนามันก็มีมาก <c oughs> ้าจิตใจของเรามีความเข้มแข็งเภสัชกำลังศีลให้ดีทรงพรมีอาหารสีให้เป็นปกติากำลังจิตมั่นอยู่ในองค์ภาวนาที่เรียกคำว่าสมาธิและจิตใจาวางภาระของขันห้าเสียยังอาการตายครั้งที่เจ็ดทุกขเวทนามันหนักแต่ว่าไม่มีความรู้สึกในทุกขเวทนา ถ้ามาเทียบกับอาการตายขั้นที่สามที่ทุกขเวทนามันครอบงำมาทั้งสองปีเดินพผเหงงไปงงมาเวลาไปตรวจงานบางทีก็ต้องนอนตรวจเพราะร่างกายมันลุกไม่ไหวร่างกายมันก็เต็มในความอืดความเสดอาการอาจเจียนก็เป็นปกติผิวกายก็ดำเครียดร่างกายก็ผอม จิตใจก็มีอารมณ์หวั่นไหวบ้างเป็นของธรรมดานี่สนแสดงว่าถ้าใจของเราต่ำแล้ไม่สาข้าจะหักข้ามทุกเวทนาได้ <c oughs> มันก็เป็นอย่างนี้ท่านี้ก็เป็นการแนะนำลกว่าทุกเวทนามันจะครอบงำเรามากแล้วว่าครอบงำเราน้อยมันก็อยู่ที่กำลังใจของเรา ว่ากำลังใจของเราทรงสมาธิจิตทรงวิปัสสนาญาณได้ดีไหมถ้าดีมากจนทั้งมายึดถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทุกเวทนามันมากก็เหมือนกทุกเวทนาน้อยสิ่งที่มีความสำคัญก็คืออนาปานุสติกรรมฐานอันนี้อย่าทิ้ง <c oughs> อนาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นกรรมฐานระงับกรรยายสังขารคือเป็นกรรมฐานระงับทุกขเวทนาฉะนั้นเมื่อการตายครั้งที่เจ็ดท่นยานเบญาโยมมาบอกว่าคาถาที่ท่านให้คือนามาตะนโมอุทายะเป็นการระงับความทุกขเวทนาของคนอื่นได้ ก็ว่าการตายก็ไม่ได้ให้โรคหายก็ไม่ได้แต่เป็นการระง,งับทุกขเวทนาได้ <c oughs> เราระง,งับคนอื่นเขาได้เราก็ระง,งับตัวเองได้ฉะนั้นถ้าหากว่าเวลาป่วยไข้ไม่สบาย <c oughs> ก็ต้องระง,งับทุกขเวทนาด้วยนะโมทายะคือจับอนาปานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์นะโมพุทธายะหมายถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองคนะคือพระโกโกสันโท โมคือพระโคนาคมพุทธคือพระพุทธกสบทาพระสมณะโคลมยะพระศีอาริยะเมตรตรตอนกลางคืนนี้พ่อนอนลงไปลุงพุทธท่านมาเตือนพ่อก็จับคาถาบทนี้พระท้อไม่อึดมันเสียดเล็กน้อยเนี่อยมากว่ากัเหมือนความตายครั้งที่เจ็ดย้อนไม่นิดพอพจับคาถาบทนี้ก็ปรากฏเห็นองค์สมเด็จพริจนาสีทั้งสี่พระองค์ คือพ,พระกโกสันโทพร,ระโคโนาคมพระพุทธกสะสบพระสมณะโคดมสมัรพระอริยะเมตรไตรมาในภาพของพระโพธิสัตว์พระพุทธเจ้าทั้งสี่องค์มาในภาพของปางมนุษย์ทรงเป็นฉัพนรังสีรัศมีประการเหมือนกันหมดพระสีอาริยะเมตรไตรมาในภาพของเทวดา นึกในใจว่าเราภาวนาว่าอย่างนี้ทำไมเห็นองค์สมเด็จพระจินนสีท่านวารู้วราระน้ำจิตท่านก็นบอกว่าถ้าภาวนาอย่างนี้ก็เป็นการเรียกฉันฉันก็ต้องมาก็กราบท่านเกรงว่าจะเป็นการปรามาต <c oughs> แต่สมเด็จพระบรม,มโลก,กน,นาถสุวรรณามบพระโกกุพทนโทก็บอกว่าไม่ใช่ปรามาตเป็นการนึกถึงฉันฉันมาสงเคราะห์ นี่เธอไม่ได้ใช้ฉันฉันมาสงเคราะห์ท่านก็ทรงตรัดเหมือนกันเป็นอนนั้นท่านบอกว่าถ้าใครภาวนาว่าอย่างนี้ถ้านึกถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ถ้าก็มีทิพระจุกิยานในใจใขาแจ่มใสเขาจะเห็นได้ทุกคนว่าฉันมาครบคือพระพุทธเจ้าสี่พระโพธิสัตว์หนึ่ง มาก็เคลืปอนเคลือนเป็นการบรรเทาหรือระงรับทุกขเวทน,นาที่มีในร่างกายแต่ว่าด้านจิตใจถ้ายึดอารมณ์อยู่นี้อย่างนี้ตายแล้วก็ไปนรกไม่ได้เหมือนกันอย่าภาวนาได้เพียงกันตายภาวนาให้พระพุทธเจ้าช่วยโดยถ้ากำลังใจอ่อนก็ไปสวรรค์ถ้ากำลังใจมั่นคงก็ไปพรหมโลก ถ้าจิตเราไม่นิยมโลกพอใจในพระน,นิพพานนึกว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเราไปที่นั่นเราก็ไปนิพพานอรลูกรักพระดำรัรกะกองค์สมเด็จพระพิจิตรมานก็คิดว่าจะเป็นความดีของโลกควรใช้เป็นปกติสำหรับเทพหน้านี้ก็หมดแล้วพ่อจะพยายามเล่าลัดต่อไปในเทพหน้าที่สอง เพื่อจบลูกจะได้รู้กำลังใจว่าเวลาที่ป่วยเราควรจะทำยังไงสำหรับเทพนันนี้หมดก็ขอยุติวัาตเพียงเท่านี้ขอลูกรักทุกคนจงมีความสุขสวัสดีทําใดที่องค์สมเด็จพระจินาสีบรมศาสันดาสมมาสมพทธเจ้าทรงสอนไว้ขอลูกรักของพ่อซึ่งเป็นคนดีมีความกระตันอยู่กตเวทีเป็นอย่างหนัก เจียมลโนธรรมในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนไว้และเข้าถึงมรรคผลทุกท่านทุกทุกคนสวัสด,ดีส